แล้ว พี่คิดไม่รักแม่แม่ก็จะไม่รักพี่คิด ขอโทษแม่ก่อน คิดแม่ว่ายังไง ขอโทษค่ะก่อน ขอโทษค่ะยังไง ขอโทษค่ะแม่ก่อน ขอโทษค่ะแม่ก่อน พูดมา ไม่ขอโทษไม่ขอโทษแม่ก็ไม่รักพี่คิดพี่คิดก็ออกไปเลย ไปนั่งกับคนอื่นไปนั่งนู่นข้างนอกรถหนูไม่มีใครรักหนู เอาพี่พรก็ไม่รักพี่ออยก็ไม่รัก พี่ยิมก็ไม่รักขอโทษแม่ก่อน ทุกคนจะรักหนูหมดเลยขอโทษแม่ก่อน อย่ามาจับ เอาไว้ให้ลูกเขาลูกเขาอยู่ในท้อง มันไม่ใช่ลูกเขาแล้ว มันไม่ขอโทษเขามันไม่ใช่ลูกเขาอย่าจับ ขอโทษเขาก่อน ขอโทษเขาก่อนไม่ได้เป็นลูกเขาเขาไม่กอดเพิ่น เขาไม่กอดเพิ่นเด้อ ขอโทษก่อนเร็ว ขอโทษแม่ก่อนพี่คิด ถ้างั้นแม่ไม่ให้พาพี่คิดไปไหนมาไหนด้วยเด้อ ขอโทษแม่ไก่ก่อนเบิ้ง แม่อย่าให้แม่ใช้ไม้โหดนะ แม่พูดดีๆกับพี่คิดนะนี่ ขอโทษค่ะพูดก่อน บาดมือนะ ขอโทษก่อน ขอโทษเรียก เข็มอยู่ไหนไม่มี คิด หยุดของลูกแม่ไก่หนูไม่ใช่ลูกแม่ไก่แล้ว หนูเป็นเด็กไม่น่ารักแล้ว จะพูดหรือไม่พูด จะพูดหรือไม่พูด พูด พูดไหม พูดไหม อ้าวพูดมา หนูขอโทษค่ะ พูดมาหนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะแม่กาย หนูขอโทษค่ะแม่กายพูดก่อน ปิดไว้ก็ช่างแม่ไม่เอาแล้ว เอาจอดรถแม่จะจอดรถนี่เอาแม่จอดรถให้พี่คิดลงเพราะพี่คิดไม่ขอโทษแม่ ลงไปเลยนะแม่จะไป ปล่อยทิ้งเลยขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ ขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ เอาไม่ขอโทษแม่จอดลงนี้เขาจะเอาไป นี่เขาจอดก็จอดรถขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ ขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ เอาแม่จะจอดให้พี่คิดดู ขอโทษแม่เดี๋ยวนี้นะเขาจอดมาเอานั่นขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ พูดดีๆขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พูดดีๆขอโทษค่ะ พูดดีๆงั้นแม่จะเอาลงเลยหนูขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษพี่อ้อยด้วยขอโทษค่ะพี่อ้อยด้วยไม่งั้นแม่จะเอาลงรถขอโทษพี่อ้อยอย่างนี้เมื่อเช้าทำอะไร ขอโทษค่ะพูดดีๆไม่งั้นแม่จะเอาลงรถนี่ ขอโทษพี่อ้อยก่อน ขอโทษค่ะ เอา ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษพี่เขา ขอโทษค่ะก่อนเร็วๆขอโทษค่ะพูดดีๆพูดเหมือนพูดกับแม่ขอโทษค่ะ เร็วๆ เอา จะพูดหรือไม่พูด ไม่พูดใช่ไหม ไม่พูดใช่ไหม จะพูดหรือไม่พูด
ไม่พูด
ไม่พูดก็ลงไป ลงไป พูดดีๆเร็วๆขอโทษค่ะพี่อ้อยพูดก่อน
ขอโทษค่ะไม่ทำอีกแล้ว
มือทำยังไงมือนะ มักใหม่โหดเด้มึง